ไปไหน
ฉันตกใจเอ็งกอ
ตกใจเอ็งกอเหรอ
มีมังกรด้วย
มีมังกรเอาไปดูมังกรไป
ท่อระบายน้ำ
เออ
เหยียบได้
เหยียบได้
ไม่ล้มเลย
ไม่ล้มเลย อ่ะรีบกินให้หมดเลยเดี๋ยวรถจะมา รถจะมาอ่ะเดินข้ามเดินข้าม อ่ะขึ้นไปข้างบน
ต้องแสดงสิงโตกัน
ไหน
ต้อง อ้าว เอ็งกอนี่นะ
เอ็งกอเหรอ ตก อะไรทำท่าอะไร
ทำได้อ้าวสิงโตมันถืออะไรอยู่
ไม่ได้ถืออะไรสิงโต
เสียงอะไร
เสียงประทัดเอามาลง
ประทัดลูกสิงโต
ไหนเอ็งกอไปชี้ลุงดูหน่อย
นั่นไง
เหรอเอ็งกอที่แต่งหน้านี่เหรอ
ใช่
อ๋อแตมกลัวไหม
กลัว
กลัว
เอ็งกอมึงถืออะไร
ถืองู ไปดูใกล้
ไม่ใช่งู
ๆงู
กลับไปดูมังกร
มังกรเหรอรถมารถมา ขึ้นไปขึ้นไป
ตกใจหมด
ขึ้นไป <laughs> ตกใจหมด
กลับไปดูสิงโตดีกว่า
กลับบ้านนี่แหละจะกลับไปดูสิงโตอะไรล่ะมันค่ำแล้ว
ไปเลือกแล้วเหรอ
มันมืดค่ำแล้ว
มันมืดแล้วเหรอ
ครับผม เดินมา
ไม่มีปลา
ลุงกลับแล้วนะไปแล้วนะ <laughs> กินหมดหรือยังจะทิ้งได้หรือยัง
ดัง
เอาไม่เอาขึ้นรถนะสกปรก กินให้หมดก่อน นั่งกินให้หมดก่อน นั่งสนามหญ้าลงไป
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวลุงหาทิชชู่ให้ กินให้หมดก่อน
นั่งไม่ได้
ไม่ได้ก็ยืน ยืนดีๆโอ้ยังนั่งได้เสยนั่งถ่าเด้อ โอ้คือเถอะวะ